สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผม ตัวต่อไปกันเลยผมมี FG301B นะครับผมนี่สวยตัวนี้ลายไม้สวยมากนะครับ ใครที่กำลังมองหาวินเทจสวยๆ Japan เอาไว้เล่นนะครับผม สภาพดีๆลายไม้สวยๆตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ผมแจ้งก่อนผมขึ้นเป็นสายเบอร์ 11 ให้นะเพราะว่าจริงๆพวกตระกูลเบอร์ 2 ขึ้นไปอ่ะจริงๆผมอยากให้ใช้เบอร์ 11 ทุกตัวเลยนะครับผมเนื้อเสียงมันจะได้เปิดกว้าง sound bass จะได้ออกมาหนักแน่นนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนเสียงดีมาก <laughs> แจ๋วตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นกาวก่อน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มาดูสภาพกันต่อ ตัวนี้สภาพสวยครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลย ตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยครับผม หัวสวยนะครับผม binding รอบหัวไม่มีหลุดลอกนะครับผมลูกบิดเดิมๆ Yamaha Japan นะครับผม ดูไปด้วยเลย ตรงคอมีรอยสะกิดเล็กน้อยขาวๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตามนี้แหละ สวยครับสวยตัวนี้สวยเลย ลายไม้สวยมากครับนี่ Rosewood นะครับผม 301B คนเล่นเยอะมาก ลายไม้มันลึกเข้าไปข้างในเลยนะ ชัดเจนนะครับผมลายไม้จริงๆ สวยกว่าในคลิปอีกในคลิป บางทีสีมันอาจจะจางนิดนึงนะครับผม แต่ตัวจริงอ่ะสีสดนะครับ โอเคข้างๆตามนี้เลย สวยครับตัวนี้สวยเสียงดีด้วย ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับ โอเค ด้านหน้าสภาพสวยเลย จริงๆตีขึ้นเป็นนางฟ้าได้เลยนะตัวนี้ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรง pickguard เล็กน้อยแค่นั้นแหละ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ 6,300 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทาง 250 บาท กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลย สนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผม 301B Japan สวยๆนะครับ เล่นดีมากตัวนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ